ผิวคุณจะสวยขึ้นจะใสขึ้นทำให้เราเนี่ยอ่อนวัย อันนี้ทุกคนต้องชอบ ด้วยความที่แต่เป็นนักแสดงนะคะ อาชีพตรงนี้เราต้องเจอแสงแดด แสงแฟลช แล้วก็ไฟ การแสดงเนี่ยบางทีต้องเดินเยอะมาก เดินขึ้นบันไดลงบันไดอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายต้องแข็งแรงมากค่ะ ผิวต้องดี ก็อยากจะโชว์ผิว หน้าเราจะต้องไม่มีกระ ไม่มีฝ้าหรือจุดด่างดำ ถ้ามีต้องให้น้อยที่สุด ตอนนี้อายุมากแล้ว ก็พยายามหาคอลลาเจนที่ดี สูตรของแต่ทุกคนทำตามได้เลย คือแต่ทานคอลลาเจนนะคะ นี่เลยค่ะ นาคาตะ คอลลาเจนค่ะ เป็นคอลลาเจน pure ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มีเครื่องหมายฮาลาล คนอิสลามทานได้นะคะ เห็นผลได้ชัดมากคือเรื่องเล็บเนี่ยนะคะ จะแข็งแรงขึ้น กระดูกข้อเข่าที่จากเริ่มมีเสียงดังกรอบแกรบก็หายไป ผิวคุณจะสวยขึ้น จะใสขึ้น ที่สำคัญจะทำให้เราเนี่ยอ่อนวัย อันนี้ทุกคนต้องชอบ ชะลอความแก่ของเราได้ไปแบบถอยไปอีกหลายปีเลยค่ะ นาคาตะ คอลลาเจนค่ะที่แต่อยากแนะนำค่ะ